ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ชาว ETV ทุกท่าน ก็ทักกันแบบนี้ทุกครั้งนี่แหละนะ สำหรับวันนี้รายการกลับตาลปัตรก็ได้นำภาพ ซึ่งอาตมาชอบมากๆ คุณโยมอาจจะดูว่าภาพไม่สวย แต่ที่ชอบก็คือความประทับใจ เพราะว่าคนที่วาดภาพนี้ให้อาตมาเนี่ยเขาไม่มีแขนทั้งสองข้างเลย โยมอาจจะงงแล้วใช้ไงใช้ปากคาบพู่กันหรือว่าใช้เท้าไม่ใช่จ้ะ เขาโดนไฟฟ้าช็อต แล้วก็ถูกตัดแขนทิ้งทั้งสองข้าง แขนที่ถูกตัดทิ้งนี่เขาตัดข้างนี้ข้างนี้มันก็เลยเหลือกุดๆอยู่เขาก็เลยเอาแขนกุดๆทั้งสองข้างเนี่ยหนีบพู่กันแล้วก็วาดภาพออกมาแล้วก็บอกแล้วแต่เขาจะเลือกภาพเรื่องอะไร สำหรับภาพนี้เขาเลือกเรื่องถังสองใบ ถังสองใบนี้เขาได้ทำหน้าที่ตักน้ำมา คนสวนก็จะออกไปตักน้ำแล้วก็เอามาให้เจ้านายใช้เนื่องจากความชราถังใบหนึ่งเกิดแตกร้าวแล้วก็มีน้ำรั่วซึมออกมาทุกวันเวลากลับไปถึงถังใบหนึ่งน้ำจะเต็มส่วนถังอีกใบหนึ่งจะได้แค่ครึ่งเดียวอยู่ต่อมาในที่สุดถังใบที่แตกเขาเกิดสลดใจ เขาก็เลยพูดเปรยกับนายขึ้นมาบอกว่าเขาเสียใจมากเลย ที่เขาไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดด้วยการตักน้ำให้เต็มถังมาไม่เหมือนเพื่อนของเขาสามารถตักน้ำได้เต็มตลอด นายผู้เป็นเจ้าของกระถาง ยิ้มไม่ได้พูดอะไรแล้วบอกว่าเดี๋ยวเราจะพาเธอไปดูบางอย่าง ว่าแล้ว ก็เดินไป บริเวณริมข้างทาง ด้านหนึ่งจะมีดอกไม้สวยงามตลอดสายทาง ส่วนอีกด้านหนึ่งไม่มีดอกไม้เลย ผู้เป็นเจ้าของกระถางก็บอกกับกระถางบอกว่าเธอไม่ต้องเสียใจหรอกเธอเห็นดอกไม้ด้านนี้ไหมเธอคิดว่าเป็นฝีมือของใครล่ะถ้าเธอไม่รั่วมาตลอดทางดอกไม้เหล่านี้ไม่มีโอกาสที่จะเจริญงอกงามขึ้นมาส่วนอีกด้านหนึ่งไม่มีเลยถึงแม้เขาจะได้น้ำเต็มแต่เขาไม่ได้ดอกไม้แล้วที่ฉันสามารถเด็ดดอกไม้ไปให้เจ้านายของฉันทำให้เจ้านายฉันมีความสุขทุกวันก็เป็นเพราะเธอนี่แหละเพราะฉะนั้นรอยแตกของเธอ ถึงแม้น้ำไม่เต็มถังแต่ว่าเธอสามารถผลิตดอกไม้ที่สวยงามมาให้แก่ฉันได้มากมาย สิ่งเหล่านี้ที่อาตมานำมาเล่าก็คือชีวิตของคน บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองไม่สมบูรณ์ สมัยตอนวัยหนุ่มวัยสาวเรามีพลังที่จะทำงานได้มากมาย พออายุเริ่มเข้าสู่วัยชรา จะลุก ก็โอย จะนั่ง ก็โอย เหมือนดอกไม้โรย ไม่มีเกสร บางคนก็เลยรู้สึกสลดใจตัวเองว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปทำไม ลำบากลูกลำบากหลานเป็นภาระของลูกหลาน ตรงนี้อยากจะฝากนะสำหรับคุณโยม โยมอย่าไปคิดอย่างนั้น ลูกหลานหลายคนเขาไม่ได้ต้องการ ที่จะให้โยมไปทำอะไรให้แก่เขา แต่เขาต้องการเพียงแค่ขอให้โยมอยู่เป็นกำลังใจและช่วยอยู่เพื่อให้เขาได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลกับคุณโยมบ้าง โยมเสียสละทำงานมาตลอดชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าโยมอยากจะตายหรือน้อยใจขึ้นมาเนี่ยลูกหลานไม่มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศล เพราะฉะนั้นช่วยอยู่เป็นกำลังใจ ถ้าทำอะไรไม่ได้ โยมนั่งยิ้มให้กำลังใจแก่ลูกหลาน แล้วถึงเวลาจะตายเนี่ย ให้ตายอย่างนักเลงธรรมะ คือยิ้มตายให้กับลูกหลานดู ตรงนี้จะเป็นบุญกุศลมหาศาล ทำจิตใจให้เบิกบาน เพราะว่าสิ่งดีๆที่โยมทำไว้กับโลกเนี่ย มีเยอะแยะ มีมากมายแล้ว ก็ขออนุโมทนา ขอเจริญพร